โดนนะครับโดนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะ ทุกคนนะครับผมครับสำหรับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันหมายเดิมนะครับ ครับหมายช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นหมายที่ประจำเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมอากาศนะครับลมก็ลมแรงนะครับลมแรงแล้วก็ฝนตกทุกวันนะครับผมเราครับผมก็เลยต้องมาอยู่หมายนี้นะครับผมปลอดภัยไม่มีคลื่นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีหลบลมอยู่นิดนึงนะครับ ครับแล้วเราวันนี้เกมที่เราจะมาเล่นคือไมโครจิ๊กครับผมไมโครจิ๊กอย่างเดียวเลยนะครับ ครับ แล้วก็เราจะมาหาปลาพวก ปลาหางแข็งหรือว่าพวก ปลากระมงโฉมงามหรือว่าพวกปลาเสียดอะไรอย่างแบบนี้นะครับ ครับแล้วสภาพอากาศวันนี้นะครับลมแรงนะครับบอกเลยครับ ลมโคตรแรงเลยครับผมนี่จากถ้านานาคงจะได้ยินเสียงลมอยู่นะครับตอนนี้ ครับ แต่ว่าดูแล้ววันนี้น้ำตายนะครับน่าจะหาตัวยากนะครับครับยังไงก็เดี๋ยว ไปชมมันครับผมครับก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมแนะนำอุปกรณ์ที่ผมใช้ก่อนนะครับครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ครับผม ดูกันที่ตัวรอกก่อนนะครับรอกนะครับ Shimano Stradic นะครับเบอร์ 3000 นะครับ ครับผม แล้วก็คันนะครับ คันผมใช้เป็นคันตกหมึกนะครับผม Okuma K1 นะครับครับผมความยาว8 ฟุต 6นะครับผมนะ นี่นะครับ เวทคันนะครับ ครับผมตามนี้นะครับ แล้วก็ สายนะครับสายผมใช้เป็นสาย PE สาย PE นะครับสาย PE P1 นะครับผมวันนี้มากับเหยื่อ15 กรัมนะครับเบ็ดเบอร์14นะครับผม สายช็อคนะครับวันนี้ สายช็อควันนี้คือเราใช้กัน30 ปอนด์เลยนะครับนาเพราะว่า วันนี้น้ำขึ้นลงน้อยนะครับเพราะเป็นวันที่น้ำตายนะครับแล้วกลัว ปลาจะพาเข้าหินอะไรพวกนี้นะครับก็เลยต้องใช้ของใหญ่กันหน่อยนะครับเพราะว่าเรากะจะว่าจะอัดอย่างเดียวเลยนะครับถ้าเกิด กัดขึ้นมานะครับครับยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมนะครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานไหมนะครับไปกันเลยครับ โดนโดน โดน โดนอีกแล้วนะครับ นี่นะครับฝูงเมื่อกี้นะครับผม นะครับ เมื่อกี้ ตอนที่ ไม่มีแดดนะครับไม่เอาเลยนะครับพอแดดมาก็ กัดเลยนะครับ โอ้ยปลาทูนะครับ โจ ครับปลาทูนะครับปลาทู เอาหิน มัน ไม่อยู่เนาะ กัดนะครับหลุมนี้นะครับ น่าจะก่อฝูงอยู่ตรงนี้นะครับแต่ไม่โดนครับ โอ้ยหิน มาดูผลงานนะโจกันนะครับ แอบตกอยู่คนเดียวนะครับ นะโจได้กี่ตัวครับ
สามแล้วครับ
3 ตัวนะครับโอ้ผลงานตัวสวยๆนะครับผม นี่นะครับ ของนาโจนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแย่ง บ่อนาโจกันนะครับ
เร่งเลย
ครับ
ปลาก็นั่งในเยี่ยมโก ตามเหมือนฟูกเลย
ระหว่างที่เขากำลังติดหิน เราต้องรีบขโมยนะครับ โอ้ย ตกปลาหมายเพื่อนนะครับ โอ้ย บินเลยบินเลย แม่ตัวลมนี่บินเลย ตายแล้วลม โดนนะครับโดนนะครับ มันขาดกับอิน ปาได้ไหมโจ
มงแล้วมงเลย
ปากเขาอิน เฮ้ยหิน
นี่งัดดิ โอ้ตัวใหญ่เหยียดมา แหววแล้ว โอ้โห
โจ
โชว์มา
โจโจไปดิ โอ้ย
ใส่เดียวผมเลยใส่นี่
โอ้
ส่งเยอะก่อน
เฮ้ย ขึ้นมา
แม่มบอกว่ายับเนี่ยไกลเลยครับนึงวันเลยเลยอาการนี้เยอะเลยแล้ว
ใต้รั้วพี่ดิ เอาแนวเอาใต้แนวนอนนะ
แนวนี้
เออ
ได้ไหม
ฮะ ได้
ถ้าเมื่อเราเมื่อก็บีเอ็มมันก็บีเอ็มก็ทูบวันนี้
เนี่ยมานทำงานแล้วนะครับ ครับผมสรุปผลงานวันนี้นะครับลมค่อนข้างแรงนะครับผม ครับผมอากาศดีนะครับแต่ว่าติดกับลมนิดนึงนะครับ ครับ เดี๋ยวมาชมผลงานของเรานะครับวันนี้นะครับระหว่าง ผมกับ นาโจนะครับผมสองคนรวมกันนะครับปลาค่อนข้างจะไม่ค่อยมีตัวนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับ นี่นะครับ กระมง นะครับแล้วก็โฉมตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับ ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับ คลิปหน้าเราไปกันที่ไหนนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับผมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ